สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปณิดาอุปนะ เลขที่ ยี่สิบห้า อยู่ชั้นม สองทับสี่ วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องกระต่ายสามขา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีญาติโยมนำกระต่ายย่างมาถวายหลวงพ่อที่วัด หลวงพ่อก็ให้เด็กวัดนำไปเก็บไว้สำหรับเป็นอาหารเพล แต่กลิ่นของกระต่ายย่างนั้นช่างยั่วยวนใจยิ่งนัก ทำให้เด็กวัดอดใจไม่ไหว เด็กวัดจึงฉีก ขากระต่าย ออกมากินไปหนึ่งขา เมื่อนำกระต่ายมาถวายหลวงพ่อ หลวงพ่อเห็นกระต่ายเหลือเพียงสามขา จึงเกิดความสงสัย หลวงพ่อเลยถามเด็กวัดว่า ใครแอบกินกระต่ายไปหนึ่งขา เด็กวัดเลยตอบว่า กระต่ายนี้มีสามขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หลวงพ่อถามซ้ำเพียงใด เด็กวัดก็ตอบว่า กระต่ายนี้มีสามขา ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จึงกลายเป็นสำนวนยืนกระต่ายสามขา หรือยืนกระต่ายขาเดียวนั่นเอง ขอบคุณค่ะ